สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแคร์ไปไหนคะ
กำลังจะไปดูรถกับคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
ไหนคุณพ่อ น้องแคร์จะพูดอะไร
กำลังจะไปดูรถค่ะ อีกไกลไหมนะ
ไปดูที่ไหนถามคุณพ่อเนี่ย
ไปดูที่ไหนกันก็ อำเภอสักราชค่ะ
มันมีด้วยเหรออำเภอสักการะ
หนูไม่รู้ค่ะหนูได้ยินพ่อหนูพูดค่ะ
ต้องให้รู้เรื่องจริงนะค่อยพูด ข้อมูลจริง อำเภอจักราชระวังระวัง กินอะไรคะ น้องแคร์กินอะไร
กำลังกินเฉาก๊วยอยู่ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ วันนี้น้องแคร์ไปซื้อปากกาได้ค่ะ อันละ10 บาทเองค่ะ
แท่งละ10 บาท
ค่ะ
ด้ามละ10 บาท อันละ10 บาท ใช้สรรพนามเรียกได้กี่อย่าง ปากกาหนึ่งแท่ง
ใช้ลบได้ไม่ต้องเปลืองลิขิตเลยค่ะ
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
แล้วมันเขียนในวัสดุที่เป็นกระดาษได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กระดาษที่หนูเขียนเรียนนะกระดาษลายเส้นนะ อ๋อ ทำไมมันดีจัง
สะดวกมากๆเลยค่ะ
เหรอ ไม่ต้องใช้อะไรนะ
ไม่ต้องใช้ลิขิตเลยค่ะ
ลิ